สวัสดีครับ วันนี้ อาจารย์ลิต้าจะมาสอนตัดผมทรงอะไรครับเนี่ย
Skinhead ธรรมดา
อ๋อ skinhead ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะ ใช้รองฟันเบอร์อะไรครับอาจารย์
เบอร์สองจ้ะ
อ๋อใช้รองฟันเบอร์สองความยาวไม่เกินหกมิลลิเมตรนะครับ ตอนนี้อาจารย์สลา
อ่ะ
อาจารย์ลิต้าหนองคายก็นะครับ เป็นวิทยากรให้พี่น้องได้ชมกันนะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ชมหมดนะว่าตัดยังไง สังเกตว่าอาจารย์ลิต้าจะตัดแบบลักษณะเลี้ยวขวานะ แล้วก็ไถขยี้ขยี้ย้ำๆซ้ำๆ สามสี่ห้าครั้งนะแต่ละช่อนะครับ
มันจะได้หมด ความยาวมันจะได้หมด
คือไถครั้งเดียวมันอาจจะไม่หมดใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ข
เพราะผมมันหลบมัน
ขยี้หน่อยผมเขาหลบ ผมเขาอยากโศกด้วย
มันมันหลบมันหลบรองฟันใช่ไหมอาจารย์ มันอยากโศกด้วย
ใช่ผมอยากโศกด้วย
อ๋อนะครับ
ต้องทะแยงผมไป
ทะแยงทะแยงสวนทางมันใช่ไหมอาจารย์
สวนทางผม
อ๋อครับ
อืม
ดีนะครับ คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามาฝาก แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ นะครับท่านในแบบนะครับ ไม่ตัดกับใครด้วยนะนะครับ ตัดกับอาจารย์ลิต้าคนเดียวเลยนะครับ
คนอื่นก็ตัด
นะครับ
พอเดี๋ยวเราไม่มาแล้ว เดี๋ยวก็ต้องตัดกับคนอื่น
เป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับ เป็นลูกค้าประจำนะครับ ของอาจารย์ลิต้าไปแล้วนะครับ
ลูกค้าประจำเริ่มหายไปหลายคนแล้วเพราะเขามาไม่เจอ
มาไม่เจอนะ เพราะอาจารย์ลิต้าก็มีหลายนะหลายงานนะครับ นะครับ ตอนนี้อาจารย์ลิต้าก็เริ่มนะครับ ที่จะไถ ก็คือเส้นผมนะครับมาชี้มาข้างหน้าใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับก็
ใช่ผมเขาคว่ำลง
นะครับ ก็ให้ไถสวนตอผมนะครับ ไถไปหลังบ้านนั่นเองนะครับ วางปัตเตอร์เลียนนะครับนะ นะครับนะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับนะอาจารย์ลิต้าก็ได้รับการดูแล
ว้าย หวานไปหรือเปล่าน่ะ
ครับรับการดูแลจากนะครับ ผู้สนับสนุนรายการนะ มี ของหวานๆมาให้ด้วยนะครับ
บำรุงเบาหวาน
เบาหวงเบาหวานนะเหมาะสำหรับคน ที่ขาดน้ำตาล <laughs> ตอนนี้ก็อาจารย์ลิต้าก็ไถ ไถสวนทางเลยนะครับ ผมนะครับอยากโศกแล้วก็เส้นเล็กนะครับ มันจะหลบไปหลบมาอาจารย์ลิต้าเขาก็จะไถ สวนทางเส้นผมที่มันหลบนะ นะครับ นะครับมือใหม่หรือว่าน้องๆนักเรียนช่างที่กำลังเรียนนะครับเนี่ยก็ดูนะครับมันเทคนิคมันเยอะแยะหมดเลยมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากเลย นะครับช่างใหญ่ก็ออกมาสอนออกมาถ่ายวิดีโอนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มันก็ต้องตัวนี้ก็ถ่ายยากขึ้นนะเนื่องจากอะไรลูกค้ามีพรบคุ้มครอง
ใช่
นะครับการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะเพราะฉะนั้น
จะทำอะไรต้องขออนุญาตหมด
จะถ่าย ใช่ต้องขออนุญาตก่อนนะ ถ้าลูกค้าไม่ยินยอมหรือถ้านายแบบไม่ยินยอมก็ไม่ต้องไปถ่ายนะครับ ถ้าเรา ไม่มั่นใจก็อย่าไปถ่ายนะเป็นการละเมิดของคนอื่นเขา
ขนาดถ่ายภาพนิ่งไปเจอติดมาด้วยยัง
อาจารย์ โวยวาย
มีปัญหา
นะครับตอนนี้อาจารย์ลิต้าก็ล้วงนะครับกระเป๋าโดเรมอนนะ
อืม
ไปเจออะไรมาอาจารย์ไปเจอรองฟันเบอร์หนึ่งมานะครับตอนนี้ก็
เบอร์หนึ่ง
สวมอย่างไวเลยแล้วก็ตวัดขึ้นนะครับ อย่างไวนะครับ ตะแคงใช้มุมเลื่อนซ้ายด้านขวา ถ่ายอ้อมหูนะครับ ครับตอนนี้ก็ถ่าย นะครับ ลองฟันเบอร์สามนะครับความยาวก็ไม่เกินสามมิลลิเมตรนะครับ
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ขอขออภัยครับขออภัย นะครับก็ลองฟันเบอร์หนึ่งนะครับความยาวไม่เกินสามมิลลิเมตรนะ
เบอร์หนึ่งค่ะ
นะครับตอนนี้ก็กำลังตวัดขึ้นเชื่อมกับเบอร์สองนะครับ
เริ่มเบอร์สอง
แต่มันยังไม่เชื่อมกันนะนะอาจจะต้องมีการถอยนะครับการหูปรับเป็น เบอร์หนึ่งครึ่งนะครับ
หนึ่งครึ่ง
ความยาวก็ไม่เกิน สี่จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ความยาวของเส้นผมนะครับเบอร์ ลองฟันเบอร์หนึ่งนะครับ สามมิลลิเมตรนะครับหนึ่งครึ่งก็เป็นสี่ สี่จุดห้ามิลลิเมตร เพื่อไปเชื่อม connect กับรองฟันเบอร์สองคือหกมิลลิเมตรนะครับ
เบอร์สอง
ตรงไหนที่มันยังเป็นหลุมเป็นบ่อก็ต้องใช้หวีเก็บต้องแยงด้วยนะครับ เชื่อมด้วยนะครับ
ตรงไหนที่หัวเป็นหลุมก็ใช้ขอบจิกเข้าไป
ครับอ๋อครับ เป็นเทคนิคนะครับ สะบัดข้อมือให้มันคล่องนะครับเนื่องจากอะไร เรียนใหม่มันอาจจะมือไม้มันแข็งก็เป็นเรื่องธรรมดา สักพักนะครับเรียนสักพักสิบยี่สิบวันก็จะมือไม้ก็จะอ่อนนะ สะบัดขึ้นไป วันนี้ก็อากาศดีครับอยู่ที่วัดหนองใหญ่ ตรงข้ามตลาดวงศกรครับฝนตกตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ตอนเช้าก็มีแดดอ่อนๆนะ
อืม แต่ตอนนี้อ้าวจัง
ก็ทำให้ เริ่มจะอบอ้าวแล้ว
อืม
ก็มีลมเอื่อยมานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ตวัดขึ้น
อ่า มา
นะครับอาจารย์ลิต้าก็ ปรับเป็นฟันศูนย์นะครับคือเบอร์หนึ่งบางจุดอาจจะต้องมีการถอยการหูปรับนะ ครับเป็นเบอร์หนึ่งครึ่งนั่นเองนะครับ
ต้องมีสลับ
นะครับอย่างตรงเป็นหลุมตรงนี้นะครับอาจารย์ลิต้าเขาจะถอยการหูปรับสุดเพื่อไม่ให้มันสั้นเกินไป
ใช่
นะครับนี่ครับเป็นที่ความเข้าอกเข้าใจนะครับ ของนักเรียนช่างก็จะทำงานได้นะ ทรง skinhead นะครับก็ เราอาจจะไว้ข้างบนนะครับไล่เบอร์กันนะจาก
ไล่เบอร์ปั๊บ
เบอร์ที่มากนะครับลงมาเป็นเบอร์ที่ สั้นนะครับนั่นเอง ง่ายๆนะครับตอนนี้อาจารย์ลิต้าก็ไปคว้านะครับเจ้าหวีนะครับ หวีขาวนะครับหวีขาวใหญ่นะ เลือกใช้ส่วนที่
หนา
ด้านหนานะครับคือเป็นด้านห่างนั่นเอง นะครับเพื่อไม่ให้มันสั้นจนเกินไปนะครับตอนนี้อาจารย์ลิต้ากำลังเก็บขอบเก็บเหลี่ยมนะ ผมนะครับของท่านในแบบอาจจะมีหลายสีนะก็เรามันจะหลอกตาของช่างนะ บางทีมันก็เอ๊ะมันนวลหรือยังว่ามันคืนหรือยังครับมันสีมัน มันมีสองสามสีนะเพราะฉะนั้นเราก็ไล่นะครับให้มัน เข้ากับ เท่าๆกันนะครับ เห็นว่าอาจารย์ลิต้าก็เปลี่ยนด้านเป็นหวีด้านถี่นะครับส่วนใช้ส่วนที่เป็นปลายหวี ก็ไถวนๆเหมือนเหมือนเหมือน ขัดหาหวยนะครับ
อืม
นะครับสวยแล้วนะครับอาจารย์ลิต้าทำสวยแล้วก็เขาก็จะไปเก็บขอบบริเวณนะครับปีกขอบทรงนะ เก็บ ขึ้นไป นะครับ นะครับอาจารย์ลิต้านะครับ ใช้ครับนิ้วกลางกดเอาหวีเข้าไปตัก แล้วก็บิดปลายหวีกลับมาเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้มันสั้นจนเกินไปนะ อาจารย์ลิต้าเลือกใช้นะครับหวีด้าน ด้านห่างนะครับอีกแล้วนะครับแล้วก็ใช้มุมเป็นด้านซ้ายนะ แล้วก็ด้านขวานะครับในการ ไล่นะครับให้มันนวลๆครับ นักเรียนช่างก็ให้ฝึกนะครับการใช้หวีนะก่อนที่จะ เลือกใช้รองฟันนะครับเนื่องจากหวีเนี่ยมันเป็นตัวทำให้ งานมันสวยนะครับแล้วก็ ผมมัน มีความนุ่ม smooth นะ ต่างจากรองฟันนะครับมันจะเท่าเท่าเท่ากันหมดเลย นะครับ นะครับ นะ นะครับ กันนะครับก็ให้นะครับนายแบบขออนุญาตนะครับลุงกดคมหัวลงนิดนึงนะครับเพื่อให้ท้ายทอยนะมันตึงนะ นะครับถ้าลูกค้าเงยหน้าขึ้นมานะครับมันจะเป็นหลุมนะมันจะตัดยาก ก็ให้ลูกค้าก้มหัวลงสี่สิบห้าองศานะครับก็ บอกกล่าวลูกค้านะบอกว่าขออนุญาตนะครับคุณลูกค้า ก้มหัวให้หนูหน่อยค่ะก้มหัวหนูหน่อยครับนะครับ แล้วค่อยๆนะครับค่อยๆไล่นะครับ อาจารย์ลิต้าเขามีความใจเย็นนะ ผมว่าน่าจะถูกรางวัลใหญ่แน่ๆงวดนี้
อือ โอ๊ย สมพรปาก
นะครับเพราะว่าตัดผมใจเย็นมากเลยวันนี้
รอมาหลายงวดแล้ว
ทำได้ดีมากเลยตัดละเอียดยิบเลยนะครับตัดทุกเส้นนะ อาจารย์ลิต้าเกิดมานะครับในวงการ เพื่อความสวยความงามนะครับโดยเฉพาะเลย ก็อยู่นะครับเบื้องหลังของดาราคนดังหลายท่านนะ พิธีกรดังนะครับของช่องหลายสีก็นี่แหละก็มืออาจารย์ลิต้าเลยแหละเป็นคนแต่งหน้าให้แต่ท่านไม่อยากออกสื่อนะแต่วันนี้ออกซะหน่อยซะหน่อยซะหน่อย
อืม
วันนี้แมสสวยครับ แมสทำเองมาเนี่ย
ทำเอง
ดูดิแมสทำเองไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยนะ เป็นแมสแมสเหมือนเหมือนอะไรเหมือนเหมือนหางนก นะครับเหมือนหางนก หางนกกระเรียนใช่ไหมอาจารย์
ไม่รู้
ไม่รู้หางนกอะไรไม่รู้เนี่ยดู
อืม อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อืม
<laughs> ครับนะครับ นะครับตอนนี้นะครับอาจารย์ลิต้าก็ ใช้หวีด้านห่างนะครับในการสไลด์นะครับก็เรียกสไลด์นะสไลด์แล้วเคลื่อนหวีขึ้นเล็กน้อยนะครับนะครับ ฝึกนะก็ อาจารย์ลิต้าให้กำลังใจช่างใหม่หน่อยก็ ท้อมานะครับ เมื่อคลิปที่ผ่านมาก็จะมีน้องคนหนึ่งนะบอกว่าผมมันท้อมากเลยนะครับ
ท้อทำไม
อืมเพราะไม่ใช่ว่าตัดกัน สิบยี่สิบวันแล้วมันจะตัดเก่งที่ไหนแล้ว
เออ สมองมีเท่ากัน สติมีเท่ากัน
อืม อืม
อืม ความจำมีเท่ากัน อายุน้อยยิ่งไม่น่าท้อ
ใช่
ดิฉันจะเจ็ดสิบแล้ว
เออเธอดูอาจารย์ลิต้าเนี่ยดูมาดูเนี่ย ยังมาซ้อมตัดผมอยู่เลยฟรีๆให้ชาวบ้านเลยเห็นไหม
อืม
ท่านก็เก่งแล้วท่านก็ยังไม่อยู่บ้านเลยเนี่ยเขาก็ยังออก
ปีนี้ก็เยื้องกายไปที่
นะครับ
หกสิบห้า แล้วค่ะ
อืม นี่จะยากเลยอาจารย์ก็แทงอายุตัวเองอะไร
อืม
<laughs> ลอตเตอรี่อ่ะ <laughs> มันหาหวยแทงไว้ก็แทงอายุตัวเองเลย อืม
อย่าคิดมาก
อืมตอนนี้อาจารย์ลิต้าก็กันนะ
อายุเป็นเพียงตัวเลข
นะครับกันขอบแล้วนะครับตัวนี้
อืม
กัน กันขอบให้มันเข้ารูปเข้าทรงนะครับ
<chuckles> ฮะ อุ๊ย ยัง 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 <chuckles>
<laughs>
เออ เจ็ดสิบ
อ๋อคนคนนายแบบนี่นะ <laughs> นายแบบจะเจ็ดสิบแล้ว
เออ
<laughs> นะครับตอนนี้อาจารย์ลิต้าเขาไปเอาปัตตาเลี่ยนนะครับตัวเล็กมากันขอบกันจร แต่งทรงให้มันสวยงามนะครับ นะครับ นะครับค่อยๆ
อย่าคิดมาก อย่ากลัวคนเรา อายุเป็นเพียงตัวเลข อย่าคิดอะไรเยอะ คนอายุ หกสิบ ก็ทำตัวเหมือนสาม สามสิบ ไป
<laughs>
คนอายุ เจ็ดสิบ ก็ทำตัวเหมือนสัก สามสิบห้า
ครับก็คือไม่ยอมแก่ใช่ไหม
อา ไปแก่ทำไมล่ะ
ไม่ยอมแก่
อืม ไม่ใช่นั่ง ซึมเซาอยู่บ้าน โอ๊ย กูแก่ กูแก่ รอวันตาย ไม่
อืม
ตายมันตายทุกคน ตายวันไหนไม่รู้
อืม
แต่ก่อนจะตายก็อา
ก็คือให้มีความสุขใช่ไหม
ก่อนจะตายต้องทำตัวให้มีความสุข
เออทำให้มีความสุข
ทุกข์ทิ้งไป
โรคภัยมันโรคภัยมันจะได้ไม่มา
ใช่ ความทุกข์ทิ้งไป ทุกข์บางทีเราแก้ไม่ได้วันนี้ คิดไงมันแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้ ทิ้งแม่งไป
ครับ
โยนลงแม่น้ำไป
ครับโรค
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ดีเอง
อาจารย์ลิต้าร้องเพลงอันนี้ให้ฟังหน่อย เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง
อืม ตายแล้ว เดี๋ยวมีลิขสิทธิ์เข้ามาจับอีก
<laughs>
เพลงมีลิขสิทธิ์นะคะ <chuckles>
ฮะ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณอาจารย์ลิต้าแล้วก็นะครับแล้วก็ท่านคุณลุงนายแบบด้วยนะที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอสอนผมลง
ค่ะ ค่ะ
YouTube
ค่ะ
ก็เพื่อเป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานเป็นทานบารมีนะขอในส่วนของการเป็นนางแบบ
เดี๋ยวนะ
นายแบบแล้วก็
ก้มๆให้นิดหนึ่ง
เป็นอาจารย์ลิต้าวันนี้นะครับขอให้ ถูกรางวัลใหญ่ๆนะซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคอะไรให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทำธุรกิจอะไรขอให้สำเร็จนะครับ คุณลุงก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่สักร้อยปีนะให้เป็นนายแบบให้ลูกให้หลานได้ ความรู้กันเยอะๆนะวันนี้ก็ ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ให้ไปถึงล้าน subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ได้มา หนึ่งแสนเก้าหมื่น subscribe แล้วนะครับ ก็จะไปเอาโล่ทองมาให้พี่น้องประชาชนได้ชื่นชมกัน นะครับ นักเรียนช่างก็เอาไปต่อยอดนะครับเอาไป ฝึกฝนกันได้นะครับเทคนิคง่ายๆของอาจารย์ลิต้านะ
ใช่ตัดไปตัดยังไงก็ได้
ตัดพิ้วๆนะ นะ
ตัดยังไงก็ได้
ตัดก็ได้ สบายๆนะครับเห็นไหม skinhead นะครับลองฟันเบอร์สองเห็นไหมในเวลาสิบสามนาที ดูอาจารย์ลิต้าทำเนี่ยทำเวลาดีมากเลย ก็เห็นเขาตัดกันได้สี่สิบห้าสิบหัวนะ อาจารย์ลิต้าเจอเข้าไปสักยี่สิบหัวนี่ก็ร้องร้องขอชีวิตแล้วไม่ไหวแล้วปวดขา
ห้าหัวก็ตายแล้ว
ท่านเหนื่อย
<laughs> ห้าหัวก็หมดแรงแล้ว
หมดแรงแล้วไว้ให้ให้ช่างรุ่น รุ่นน้องๆก็ตัดไปนะสี่สิบห้าสิบหัวนะ
จ้า ให้เขาทำไปเถอะ
เราไม่ไหวแล้ว
เอ้เราไม่ได้อยากได้เงินเยอะ ตัดสนุกตัดเอาฮา
เอาฮานะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ ครับผม